ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตีอยู่ฝั่งตรงข้ามเมื่อไหร่มึงเรียกพวกกูได้เสมอ
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ตี 5 6 โมงเช้ากูก็ตื่นมาเล่นกับมันได้
Happy Birthday นะครับลุง
ไปแทนโอเคอยู่ไหมครับ
โอเคโอเคได้เลยครับได้เลยครับ
เอาเจสไปอยู่ด้วยไหมครับ
ได้ครับ
แล้วแผนพี่ตีคิดยังไงกับแผน15 15พี่หน้าหลังอะ
แล้วดีดีแผน
ตาแม็กเป็นคนคิดนะ ตาแม็กเป็นคนคิดนั่นน่ะ
รู้อยู่แล้วละแผนแปลกๆมีอยู่คนเดียว รู้อยู่แล้วแหละ
ตั้งแต่
จริงน้องชาย
ลุงอยู่ไหนลุงพี่ตีอยู่กับผมลุง
เสียไม่ได้
ไอตรงสภาแล้วเนี่ย
เออไหนเขาผมจะถึงสภาแล้ว
ดีสนุกดีสนุกดีกูโดนจับมาเป็นเฉลยเปียกกูโดนจับมาเป็นเฉลยกูอยู่ไอ้ตอส
ไอ้
กูเป็นเฉลย
ไอ้เปียกไอ้ตัวโง่เลยมันหลุดอยู่ตัวเดียว พี่ลองถามดิตัวโง่เลย
ยังโดนด่าไม่หยุดเลยเนี่ยโอ้เคลดีโอ้ย
ตะเปียกเนี่ยตัวโง่เลยตะเปียกอ่ะ
แม่งแล้วบอกรักกูเคลดีให้ปล่อยกูโดนด่าอยู่ทั้งวันเนี่ยคนเดียวเนี่ย
คอมเมนต์พี่ตีเป็นพิเศษเนาะพี่ตี
ป่วยเขาบอกว่าเอสดีปะทะอาตีไอ้สัสป่วยแม่งด่าแต่กูไม่มีใครด่าเคลดีเลยโอ้
ครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวขอบคุณเจสอยู่ไหมครับอาเธอร์อยู่ไหมครับ แล้วก็เวสสุพัฒน์อยู่ไหมในตรงเนี้ย
อยู่ครับพี่อยู่ครับ
อยู่ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับที่มาช่วยขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับสนุกสนุกมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณสุพัฒน์ขอบคุณเวสขอบคุณอาเธอร์ครับครับขอบคุณครับทั้งนึงได้เล่นขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับลุงแม็ก
ลุงแม็กเลยครับลุงแม็ก
ขอบคุณสุพัฒน์ขอบคุณเวสขอบครับขอบคุณอาเธอร์ครับ
ขอบคุณพี่ต๊อดด้วยครับ
เจตี้ครับครับครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณพี่ต๊อดครับ
ขอบคุณฟ้าที่ส่งมือปืนอย่างพี่ต๊อตตีมา
โอ้ไปเรื่อยไปเรื่อยอะไรอะไร
แต่พี่ต๊อดนี่คมจริงนะตอนนั้นอะ
ไม่ถึงมีดอะ
ตอนไหน
ตอนซ้อมใน training ไหมฮะ
ครับ
ทางหน้าเฮียผมเกิน
พี่เปามาคุยหน่อยพี่เปาไปคุยหน่อยพี่ไปคุยหน่อย
ตอนนั้นรีต่อกันไปก่อน
พี่เหรอพี่คุย
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
ไปครับเดียวนะดู
นั่นไปน้องชาย
ขอบคุณรีซอร์
เจสอยู่ไหมครับเจสอยู่ไหม
ครับ
ผมขอคุยหน่อยครับคือเจสเล่นที่นี่เป็นหลักไหมครับหรือว่ายังไงตอนนี้ครับตอนนี้
ไม่ได้เล่นแก๊งไหนแล้วไม่ได้เล่นเป็นหลัก
โอเคครับถ้ามาสล็อตว่างจะเอาสล็อตแจ็คกับเจสเข้าไงครับถ้าสมมุติว่าสล็อตมันว่างนะถ้าเจสจะไม่ได้ไปแก๊งอื่นนะครับ
ครับได้ครับได้
มีเบอร์ในเมืองไหมครับ
มีครับมี
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
80364ครับ
80364โอเคครับมีอะไรก็มาเล่นที่แลนได้ครับมาคุยที่แลนกับน้องๆได้
ชวนผมได้ตลอดนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ฝากบอกจุกได้แล้วผมมาช่วยยินดีที่จะช่วยครับไม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับได้ครับ
ฝาก Happy Birthday แจ็คด้วยนะครับเพราะว่าผม
ได้ครับ
ผมไม่รู้ติดต่อทางไหนครับขอบคุณครับ
ครับผม
รีซอร์
ครับพี่
มานี่ก่อน
ไอ้วองผมเอง
ครับพี่ชาย
ขอบคุณนะน้องทุก story เลยแบบว่างานสำคัญสำคัญนะขาดเองไม่ได้เลย
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขอบคุณเหมือนกัน
พี่ยินดีครับยินดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับน้องชาย
บายบายน้อง
รีซอร์ด้วยเหรอก็บอกเลยขอโทษนะขอโทษนะ ผมเน้นพี่ติเป็นหลักนะผมเน้นพี่ติเป็นหลัก
ขอโทษพี่ตีนะ
ขอบคุณครับอเล็กขอบคุณมากนะน้องขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ตอนครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกสนุกครับ
คุณเจนขอบคุณนะครับคุณเจนขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
คุณตอขอบคุณมากนะ
ขอโทษครับขอบคุณครับ
ต่อไปเคลียร์เงินด้วยครับ ต่อไปเคลียร์เงินด้วยครับ
แลนไว้ที่แลนเล็กก็ได้เพราะเอาคนเข้าคนออก
เลข77ครับพี่ชัย
ตอนเราตีกันนี่ต่อไหมเนี่ย
เราไม่ฮะ
พรุ่งนี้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 
พรุ่งนี้อ๋อสายสี่สายสี่จะเล่นไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
เข้ามา
เลยนะครับ
พรุ่งนี้ด้วยพี่พรุ่งนี้ด้วย
เราสายสี่
ทั้งคู่รับ protect ไหมครับ
เอาเว่น
รับครับรับ
MD รับนะครับ KOD รับไหมครับ
จะมี5คน
โอเค
มันจะมี5คนสล็อตพิเศษอะครับ ใช่ไหมที่ต้องคืน
ให้แยกไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้ามีใครบ้างแลนจากการให้พี่ตรงนี้ด้วย5คนมีใครบ้าง
สล็อตพิเศษรบกวนแยกออกมา
ลุงแม็กครับลุงแม็กอยู่ไหม
วันนี้เลยก็ได้
ขอบคุณนะครับลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณซีเรียสน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ตีอยู่ฝั่งตรงข้ามเมื่อไหร่มึงเรียกพวกกูได้เสมอ
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ตี 5 6 โมงเช้ากูก็ตื่นมาเล่นกับมันได้
ครับลุงครับผมครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสนุกครับลุงสนุกครับ
สนุกมากสนุกมาก
ครับ
ในตอนรีซอร์อยู่ไหนเนี่ย
ไปขอบคุณน้อง
ตอนรีซอร์อยู่ไหนอ่ะ
ตาลีซอยอยู่นู่นครับผม
มานี่หน่อยขอคุยส่วนตัวหนะครับ
ครับครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ได้อ๋อสวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมครับได้ยินผมได้ยินครับได้ยิน
ได้ยิน
เขาได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินได้ยินครับ
โอ้นี่ผมโทษทีนะไม่ได้ไป
โอ้ไม่เป็นไรครับเข้าใจครับมันเกิดใช่ไหมครับมันเกิด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบผมพอดีมีนัดไว้ก่อนครับโทษที
อ๋อได้ครับได้ครับ Happy Birthday นะครับ
ลงไปแทนโอเคอยู่ไหมครับ
โอเคโอเคได้เลยครับได้เลยครับ
เอาเจสไปอยู่ด้วยไหมครับ
ได้ครับถ้าสล็อตว่างผมก็ไม่ต้องรับคนเพิ่มแล้วไงเพราะ MD น่าจะเป็นแบบว่าขาดชอบขาดบ่อยแต่ต้องมีตัวสับ
ขอโทษทีนะ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับแจ็คขอบคุณครับ
ไว้มีโอกาสรอบหน้านะครับผม
ครับผมได้ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับแจ็คขอบคุณครับ
นะครับผม
ครับผมไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับแจ็คขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับพี่เปา
ไอตีไปไหนแล้วอ่ะ
รวมแรงไหมพี่หรือไง
พี่ต้อยขอบคุณครับพี่ต้อย
ครับ
พี่โลพี่โล
ได้ครับลุง
รถกุญแจรถ
เอาไปที่แลนด์ที่แลนด์ได้ไหมครับลุงที่แลนด์ได้ไหมที่แลนด์อะไรนะครับ
เบิร์รถไม่ได้เบิร์รถไม่ได้
ผมมีแค่เนี้ยลุงต้องเบิร์ R34 มา R34 ลุงอยู่ไหน
อะไรนะน้อง
R34
รถตอสก่อน
R34 ลุงอยู่ไหนอยู่นี่ไหม
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
R34 ลุงอยู่ที่ไหน
กูคืนแล้ว
ฮะ
ไอตอนขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ตรงนู้นน่ะ
ตรงไหนลุง
แป๊บนึงพี่บอกเขาก่อน
อาตี แกจะไปไหนนี่
ครับ ครับไปพี่คุยเพิ่งคุยกับสภาครับเดี๋ยวพี่ไปหาที่แลนด์
ได้ครับพี่ได้
หาที่แลนด์ได้ครับได้
พี่มีรถไหม
SMD ขาดตัวบัฟไมลั่นนะ เหมือนยังขาดตัวปลุกกำลังใจจากใจคนเชียร์กุตอแหล
ฮะ ครับลุง ลุงเอารถไว้ไหนครับลุง
ต้องพาวอ่ะ
นี่พาวอยู่พาวน่าอยู่นู่นครับ นี่ครับ นั่นน่ะนี่อะไร FD แล้วอุ้ยตาตีมี FD ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวกลับบ้านเนี่ย
เฮ้ย
กิ้งก่ากระจอกสัตว์ กระจอก
ชื่ออะไรเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ
เฮ้ยเขาคนอยากเขาอยู่อย่าเลือนอย่าเลือนเขาขอ
ไม่ว่าที่ไหนมึงก็แพ้กู
เก่งเหลือเกิน
ไม่ว่าที่ไหนมึงก็แพ้กูทุก
จริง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 ครับจริงครับ
ออก5 วิไอ้เหี้ย
เหี้ยไอ้ใต้ตีน
พี่ตีไปกับลุงละไปกับลุงเด่นพี่
ใต้ตีนตลอดไปไอ้เหี้ยใต้ตีนตลอดไป
เออเออ
เออเออ
มาครับลุงผมมีรถอยู่ครับลุงไปเจอกัน
มึงก็ขึ้นมาดิ
อะไรผมเก็บ
กูดิ
ผมเก็บกันครับ อ้าวตาตีชนผมตาตีชนผม
มันเลือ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 นจัดไปดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
มันชนผม
เอาไหนวะคันนี้วะ
ขวาครับเนี่ย
ใช่ไหม
เฮ้ยเหลืออะไรวะ
อะไรไอ้ตัดมึงเอา
เอาอะไร
มึงจะเอาปะล่ะ
เออเอาไหม
มึงจะเอาไหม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 
ลูกพี่ตีซวยนะนั่งกับผู้หญิงด้วยต่อหน้าลุง พี่ลุงครับพี่ตีนั่งกับสาวต่อหน้าลุง
กูหมายถึงตัวลั่นไม้แบบอาเธอร์ไง จาใจคนหวังดีบักมัวกูตอแหลอีกครั้ง
ได้ครับ
อยู่ดิอยู่ดิ
อะไรอะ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 
อยู่กับสาวด้วย แตกหลังครับยางหลังแตกครับ
ไอ้เหี้ยนี้มันอยู่ในช่วงติดสัตว์
อ๋อแกไปไหนอะครับ เขาไปไหนอะลุง
ไม่รู้มัน หายไปแล้ว
แล้วเขาบอกเขามาหาที่แลนด์เขาบอกผมเขาจะมาหาผมเราที่แลนด์